สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพาท่านผู้ฟังมาที่ บ้านแม่จอยหรือบ้านแม่สุรีนะครับ ในโค้งสุดท้ายได้ยินว่า แม่จอยเนี่ยเล่าฝันดี ได้เลขเด็ดๆแล้วนะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนที่ได้ตัวใดก็ตามไปฟังกันนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะแม่จ้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะหวัดดีหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ดีครับแม่จอยครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
คลิปแรกมาสัมผัสแม่จ้อย ให้11หางเดียว
ให้11
สามีตะคนว่าไปตามแม่จ้อยอีกแน่นะคะ
อืม
เพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่จ้อยถือมาสองงวดซ้อนงวดที่ผ่านมานี่ได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าต่องวดแม่จ้อยให้นนทิยาไปเป็น
อืม 10
11หางเดียวนะคะ FC ก็เลยคอมเมนต์มาอยากให้มาตามอีกก็เลยมานะคะ
11
มารบกวนแม่จ้อยอีกแล้ว
บ่เป็นหยัง
อ๋อเพิ่นตัดหญ้านะคะเพิ่นตัดหญ้า
เว้าแฮงๆ
เพิ่นตัดหญ้าวันเพิ่นทะเลาะกันนะครับ
เพิ่นว่า ว่ามันเพิ่นเถียงกันว่าสิหอบกล้องแล่นทันบ่ล่ะลุง
สงัก
อันนี้ต้องพูดดีๆได้อสองคนน่ะเว้ากัน
อ่า
บ่โอ้โอ้โอ้
สองคนเบาแห้งนะ
โอ้เป็น
โอ้เพิ่นเว้าเพิ่น
อืม
เรื่องธรรมชาติ
หูบ่ดี
โอ้ดี
ครับ
อืม
ต่างคนต่างหูตึงเว้ากันเลยเว้าแฮงผู้บ่เข้าใจนึกว่าเพิ่นผิดกัน
เออ เป็นจั่งซั้น อืมเป็น
เลย
ว่า
จั่งซั้น
หอบกล้องแล่น
คันว่าจังซั่นคันเพิ่นได้ยินเพิ่นเสียใจที่เราต้องบอกว่าคลื่นรับสัญญาณบ่
เออคือ
เสถียรปานใด
จักแล้วนนทิยาเป็นคนตรงเนาะเว้าตรงๆโลดแล้ว
คลื่นรับสัญญาณบ่ค่อยเสถียรปานใดเลยเว้ากันแฮง
สัญญาณบ่ค่อยดี
เป็นจั่งใดใกล้มือมาเป็นใจดีใจงามมันจะได้เฮทั้งบนทั้งล่างบ่ม่วนนี่
สิบ่เป็นตาได้เฮอยู่บ่
เออ
คือฝันว่าได้เก็บหอยเต็มถุงคือมันสิเป็น75ซะเก็บหอย
อื
ฝันว่าได้เก็บหอยได้บักหลายเลยเต็ม
ม
โอ้
ถุงอัดยัดพู้นแหล้ว
เสียงเรียกว่าอะไร
ก็เลข11ล่ะพ่อใหญ่
โอ้11แต่มือพุ่นแล้วเนาะ
แม่น11อันเราแต่ว่าคือมันสิเป็นอันเทิงได้มื้อหนึ่งก็ฝันว่าได้เก็บบักหอยแม่นบ่ได้บักถุงบักใหญ่แล้วก็เอาปันให้เด็กน้อยย้านเด็กน้อยมาญาดน่ะแบ่งให้เด็กน้อยผู้นั้นผู้นี้
อืม
เก็บให้เด็กน้อยก็บักหลายแล้วบัดนี้เจ้าของนี่ย้านของเจ้าของย้านเขามาเอาเสี่ยงไว้พายถุงยามเจ้าของนี่ล่ะไว้ บัดนี้ได้สองมื้อมาก็มาฝันเก็บเห็ดเด้บัดนี้
อืม
อืม
เห็ดตะพออยู่นำข้างโลงแหม คือยังไปเก็บในปราสาทนี่แหมเป็นข้างโลงศพแหม
เอา
แต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นหลุมศพน่ะแต่ว่ามันแฮ่งเป็นโลงแล้วแฮ่งมีขี้ดินเกาะนำโลงศพแหมเลยไปเก็บเอานำข้าง
จ้า ได้หลายบ่แม่จ้อย
ได้หลายเห็ดเพาะเห็ดตะพอมีแต่ดอกขาวๆเก็บเต็มกำมือเลย
ก็บ่ย้านอิหยังเลยเก็บหน้าตาเฉยเลย
บ่ แต่ก็คิดอยู่ว่าเอ้ากูมาเอาจั่งใดกูสิมาเอาในข้างโลงมันบ่เป็นตาขี้เดียดติแต่ว่าก็ยังเก็บเอาน่ะ
อืม
คิดอยู่หั่นเก็บเอาเนาะ
เออคิดอยู่แฮ่งเก็บเอาในความฝันน่ะ
เพราะว่าจากใดเนาะ
เออบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดแฮ่งคันปกติบางเที่ยนี่มันก็สิแบบว่าเฮาขยะแขยงเด้เนาะในโลงศพนี่แม่นบ่
จ้าแม่นค่ะ
แม่นมันอยู่ใกล้มันจังซั่นเนาะ
แต่ว่า เออแต่ว่าฝันนั่นมีแต่เก็บเอาเก็บเอาน่ะ
อืม
แต่ว่ามันสิเป็น7557เห็ดก็เป็นหาอยู่แล้วบ่หอยก็เป็นหาอยู่แล้วบ่
อืมแม่นเฮ็ด
อืม
ค่ะ
เฮาเก็บเอานี่เก็บเอาเก็บเอานี่
เจ็บก็เป็นเจ็ดติ
แม่นเก็บนี่ก็คือเจ็ดเด้
75เนาะ
75 57นี่กับ11นี่ล่ะคือมันสิเข้า11แล้วก็ยังว่า
อ
<laughs>
หรือื
ม
นี่ล่ะมองคือมันเลขมันเข้าแล้วแต่ว่าคันซุเที่ยกัน
แม่นเลขมันเข้าแล้วติ บ่ค่อยได้ไปเอานั่นน่ะนี่
คันมันเข้านี่ก็สิฝันเห็นเข้าแต่ว่างวดนี้เพิ่นฝันมีแต่แนวใด
อืม
อืม
มีแต่เก็บเอาน่ะ
ปี75
75นำ
เจ็ด
75 57
แม่น75 57ตัวกลับคือสิกลับ11นำก็กลับแล้วแต่
อืม
แม่จ้อยพากลับจังได๋มันก็กลับซั่น
จักแล้ว
มันเล่นมุกเด้บัด
75 57เนาะ
11ก็สิกลับหยังล่ะ
เอ้ยกลับ77นั่นแหละ
กลับ77เด้เท่านั้นตัว
อืม
กลับ ไปซื้อใหม่ ลุงเฮงว่าคันกลับได้กลับไป
กลับไปซื้อใหม่
ก็ไป
ซื้อใหม่
กลับไปซื้อใหม่ตัว
ซื้อใหม่แหล้วคันซั้น
เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลมันซื้อง่ายนะคะ11นะคะ
นั่นล่ะฝันกันได้เท่านี้ล่ะ ฝันว่าได้เก็บเห็ดกับ
ว่าฝันอันถ้าพัดอันให้แนวทางไปแล้วแม่จ้อยหัวก็ฝันเที่ยเดียวแม่นบ่
แม่น
หรือจังได
ฝันนี่ล่ะฝันสองรอบไปล่ะคือฝันได้เก็บบักหอย
อืม
แล้วก็ได้อีกสองมือมากก็มาฝันว่าได้เก็บเห็ด
อืม
อืมฝันก็เลยขึ้นตอน
อ๋อ
ฝันคนละคืน
เกี่ยว
บ่แม่นฝันคืนเดียวกันเด้ฝัน
กับหอย
ที่
สองคืนนี่คือฝันสองเที่ย
เดี๋ยวว่าเข้าใจว่าฝันขึ้นเดียว
บ่แม่นฝันคืนเดียวกันฝันคนละคืน
คนละคืน
คืนแรกหันฝันว่าได้เก็บบักหอย เก็บบักหอยได้บักหลายเลยล่ะบัดนี้ก็เอาแบ่งให้เด็กน้อยเห็นเด็กน้อยมันมาหลายคนน่ะก็เลยว่าเอาให้เขาย่านเขามาหยาด
อืม
ย่านเขามาเอาน้ำเจ้าของก็เลยเก็บให้เด็กน้อยเพิ่นเป็นคือยังบักหอยเลื่อยต้มสุกนี่หอย
เออ
เดือยหอยเดือยเนาะก็เอิ้นหอยเลื่อยหอยหยัง
จ้า จ้า
นั่นล่ะ หอยโขกหอยปลาเฮานั่น
อืม
เก็บให้เด็กน้อยว่าต้มหัวสุกปุลูไปเลี่ยให้เด็กน้อย
ฝัน
หอยทาก
ฝันสองคืนนี่ก็เป็นเลขตัวเก่าเด้เนาะ
ก็สิเป็นโตเก่าตัว
ตัวเก่าตัว757นี่แหม
75 57เนี่ยเพราะว่าเลข เพราะว่าฝันมันคล้ายๆกันไหม
มันก็อันเดียวกันอยู่ติ
อันเดียวกัน
อันนี้ก็หอย
ฝันว่าเก็บหอยกับเก็บเห็ดเนาะ
หอยก็หา
แต่ว่ามันมีเลขตัวหนึ่งเข้ามาแทรกอยู่เด้แม่จ้อย
เก็บเห็ดก็หา
ตัวใดล่ะ
เลขหนึ่งไหมมันจะบ่เป็น175บ่ฮึ
จ้าก็ยังว่าคือมันสิเป็น175ก็บ่จักแล้วอันนี้ก็ได้
เออ เพราะว่ามีเลขหนึ่งอยู่
เก็บให้เด็กน้อย
มันมีเด็กน้อยนำเนาะอาจสิเป็นได้เด้อ
เนาะมีเด็กน้อยเนาะ เออ
อย่างน้อยผู้หญิงผู้ชายครับ
เด็กน้อยจักทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายน่ะเด็กมีแต่เด็กน้อย
อ๋อมีเด็กน้อยนำ
แต่ว่าเด็กน้อยก็ใหญ่เติบไปได้บ่แม่นเด็กน้อยๆเด้
อืม
เด็กน้อยๆซ้ำ
คันตีเป็นเลขสามตัวเป็น175 บ่
ถึง 75เนาะ
เป็น 175ก็ได้เนาะแม่น
เพราะว่ามันมีเลขหนึ่งอยู่นำนะ
มันมีหนึ่งมันมีเด็กน้อยเนาะ
อืม
เก็บบักหอย
หนึ่ง
ได้หลายคักมื้อแรกกันฝัน
สิถามแม่จ้อยระหว่างเลข11กับเลข75 57แม่จ้อยมักตัวใดหลายที่สุด
มัก 75นี่แหล้วมัก75 มัก57นี่แหละ
อืม
อืมมักตัวนี้หลายเนาะ
ตัวนี้แหละ
เน้น 75 57
เพราะว่าฟันสองขึ้นเป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่น เพราะว่าเก็บเห็ดกระเทิงเก็บบักหอยแม่ก็สิว่าก็สิมักตัวนี้นะ
ตัวนี้
เพราะว่าเคยฝันลักษณะนี้นี่คันว่าเก็บเห็ดนี่มันสิเป็นนี่แหละเลข75นี่
โอ้ค่ะมาเก็บเห็ดยามใดเลยว่า75
อืม
แม่น
เอาเว้าเป็นตาได้ม่วนแท้พี่น้อง อ่า ต่องวดนนทิยามาสัมภาษณ์แม่จอยได้11หางเดียวนะคะ พอโค้งสุดท้ายมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันได้เก็บตะเฮ็ดนะคะ เพิ่นเลยว่ามั่นใจเลข7557ไปเก็บกับเด็กน้อยเพิ่นว่าอาจจะเป็น175นะคะโตเน้นจริงๆคือ7557นะคะเลข3ตัวก็บ่เน้นปานใดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี้เป็นบ่ค่ะแม่จอย
แม่นมีแต่นี่ล่ะ
เพิ่นว่าบ่มีหลายโตเด้อค่ะ แต่ว่าตามที่ฝันว่าได้น่าจะได้นะ
ยังว่า คันว่าเก็บได้ก็แต่เก่ามันได้นะ
ได้หลายบ่ค่ะเฮ็ด
กัน
ได้ เฮ็ดนี่ก็ได้บ่ได้เท่อบักหอยน่ะว่าพื้นขันฟันเออฟันขึ้นที่แรกก็ได้หอยได้หลายอีหลี
หอยก็ได้หลาย
57นี่ชัดเนาะ
57นี่มักแท้ล่ะ
77
บ่57นั่นล่ะเพราะว่า 7เจ้าของนี่ก็เป็น7อยู่แล้วเนาะ
7557 กันสามตัวก็
เออ
ก็บ่แน่นี่
175ไป
มัน75เรื่อง
175ก็บ่แน่เลขงวดว่าหันออก65งวดนี้ออก
56คือ575
56ออกแล้วออก57ก็บ่แปลกเด้เลขมันมักจะออกใกล้ๆกันแม่นบ่
บ่ แม่นมันออกใกล้ๆกัน
แม่ เลขสิออกบ่ไกลกันเด้อพี่น้อง
อืม ออกใกล้ๆกัน
เลข7 นี่อยู่โดนที่ติดหลายงวดดิ
มื้อนี้
แม่น
เป็นหยังคือได้นั่งพับเพียบเว้าดีลูกหลานไปไสเบิด
ลูกหลานไปโรงเรียน
โอ้ยสมาดีแท้บ่มีผู้ใดกวน
จักหน่อยก็มา ไปเฮ็ดข้าวแนวอยากแนวกินให้ผู้เฒ่าแล้วคนป่วยติดเตียง
ค่ะ
แล้วก็มานั่งท่าหลานบัดนี้
ปกติแม่จ้อยบ่ได้นั่ง
อืม
บ่แล้ว
ดีปานนี้เด้อพี่น้องหลานเพิ่นสิมาญาดขากล้องญาดไม้ญาดอันนี้นะคะ
<laughs> พอดีหลานบ่อยู่
เพิ่นก็เลยได้นั่งพับเพียบเว้าแบบนั่งกวักเลยนะคะ
<laughs> เออกวัก
นะคะก็ขอบคุณแม่จ้อย
สว่างสว่าง
กวัก
หลายๆนะคะ
คักเนาะมันนี้เนาะ
อืม
ที่เอาความฝันมาแบ่งปันนะคะแนวทางของแม่จ้อยโค้งสุดท้ายตามให้แล้วนะคะ
กวักให้ FC ได้หลายๆเด้ อได้มันๆสุผู้สุคน อืม
คลิปแรก11หางเดียวคลิปโค้งสุดท้าย175 5775เป็นตัวเน้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม
เลขหางเดียวก็นี่เนาะ
เลขหางเดียวน่ะ
เลขเท่าไหร่
เลขหางเดียวคันที่เอา สามตัวก็เอาหนึ่งมาใส่
อืม หนึ่งคนตัวเขาเห็นเด็กหน่อยเนาะ
ครับ
มันก็เลขหนึ่งเท่าแล้วเป็นเลขหนึ่ง
คันฝันว่าเก็บเห็ดยามใดมันออก7557แม่น
เนาะ
แม่นอืม
บ่เพิ่นก็บ่เว้าหลายตัวแล้ว
คันลัทธิแม่จ้อยเพียงสั้นบ่ครับ
ฝัน แม่นถ้าฝันว่าได้เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บหอยจังซี้มันสิเป็น75
อืม
อืม
คันฝันลงเรือจังซี้นี่แต่เก่าเนาะมันสิเป็น25จังซี้
อืม
แต่ว่าวิธีคนเฮาบ่คือกัน
เออแม่นแม่น
ลัทธิบ่คือกัน บางเทื่อฝันคือกันแต่ว่าตีเลขบ่คือกัน
แม่นตีบ่คือกัน
ขอบคุณแม่จ้อยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่จ้อยนะคะ
งวดนี้เป็นงวดที่สามบ่
จ้าขอให้โชคดีโชคดีโชคดี
เพิ่นถือมาแล้ว2งวดซ้อน
งวดนี้เป็นงวดที่สาม
งวดที่สามเลยมัน
งวดนี้งวดที่สาม
นะครับเนาะ
คันถึงอีกงวดนี้เพิ่นก็งวดที่3ล่ะ
นะครับ เป็นงวดที่สาม
อืม
อันคืองวดนี้นะครับ
มาถึงอีกนะใครเนาะ
วันที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างนี่ล่ะก็สิ
อืม
อ๋อ
ได้หมุนป่ามาขอสัมภาษณ์
งวดที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างนะครับงวด
บูมาเลยแหละ
งวดนี้ก็ได้คือเก่าละ
นี้ก็ อาจจะมาบนมาล่างก็ได้ 11กับ 75
เนาะสาธุ ให้มาให้ FC ได้เบิดสุผู้สุคนเด้อขอให้มันมานสุคน
นี่ก็มีซ้ำนี้นะคะ
ครับสาธุ
นะขอให้มันเฮงๆ
สาธุสาธุ
สุขๆมันๆนะครับเด้
ปังๆนะค
ขอให้ปังปัง
อ
โค้ง
ะ
คือว่า
สุดท้ายเนาะโค้งนี้เนาะ
รวยๆปังๆไปด้วยกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้งสุดท้าย
ครับครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่ จอยเอ้ยแม่สุรีนะครับ
จ้า
FC เฮงๆปังๆ
ขอให้เฮงๆปังๆ
ทุกๆคน
FC ได้ลูกหลานก็ได้นำกันนะ ทางที่ก็สิได้
ขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ซื้อไว้อยู่
ตอนนี้ข่อยฝันว่าได้นั่นได้นี่ได้
หลายๆ
แต่เก่าแม่นได้โลดติ
แม่นคันฝันว่าไปสอนขึ้นมาบ่ได้หยังจักอย่างบ่ได้เลยบ่ต้องลงทุน
อืม ได้อีหลีได้ฝันงวดนี้ฝันมีแต่แนวใด
อันซื้อเลขหรือว่าเฮ็ดหยังเนี่ยคันฝันว่ามีแนวได้กินหยังนี่ติ
เออ
ล้างท้องทาเลย
ล้างท้องท่าโลดว่าติ
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อเด้
แล้วไป ขึ้นเนี่ยขึ้นเวทีค่ะ
อืม
ย่านหลานเพิ่นมา
ทันได้ซื้อบ่
อืม
ครับสำหรับผมบีมีพอยอดว่านก็ขอยุติในการลงคลิป YouTube แต่เพียงเท่านี้พบกันดีในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ